สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนลครับ มื้อนี้สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้บ่าวต้อม ชาแนล พาพี่พาน้องมาอยู่ในศาลปู่ตาของบ้านหนองตอครับ มื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นศาลปู่ตาบ้านหนองตอ อันนี้ก็สิเป็นดอนปู่ตาเนาะ เป็นดอนปู่ตา แล้วก็มีศาลปู่ตาครับ มื้อนี้บ่าวต้อมก็มาอยู่นี่ เหตุผลที่บ่าวต้อมได้มานั่งอยู่นี่ก็คือมื้อนี้มื้อดีครับ บ่าวต้อมก็สิได้มากราบไหว้มาบูชามาถวายม้าให้ปู่ตา หลังจากที่บ่าวต้อมได้บนบานศาลกล่าวว่าให้เพจผ่าน ให้เพจผ่านสร้างรายได้ได้ครับ ก็คือบ่าวต้อมบนไว้ก็เลยผ่านแล้ว ภายในเดือนเดียวบ่าวต้อมก็ผ่านแล้วครับ พอผ่านแล้วก็ได้มาถวายเพิ่นบัดนี้ มาเฮ็ดตามคำเว้าคำกล่าวไว้ครับ ก็เลยได้มาถวายม้าให้เพิ่น มื้อนี้ก็มากับสาวไหมพรสองคนครับ มื้อนี้ก็สิมีม้า มีม้าแล้วก็มีน้ำ มีน้ำปานะ แล้วก็มีเป็นเหล้า เป็นน้ำเปล่า น้ำแดง ดอกไม้ธูปเทียนครับ มาถวายเพิ่น ถวายเพิ่นเรียบร้อยแล้ว สำหรับบ่าวต้อมก็ถวายเรียบร้อยแล้ว กล่าวให้บอกเพิ่น ถวายเพิ่นเรียบร้อยเนาะ มื้อนี้ก็ม้าโตบักงามสองโตครับ สำหรับบรรยากาศอยู่นี่ยามมื้อเช้าก็ร่มรื่นดีครับ ยามมื้อเช้าร่มรื่นดี สาวไหมพรก็เป็นมือกล้องให้บ่าวต้อม สำหรับเฮือนซานบ้านซองศาลปู่ตาของบ้านหนองตอก็มีช้างมีม้าหลาย มีคนมาถวายหลายอย่างหลายแนวเนาะ บ่ว่าสิเป็นช้าง เป็นม้า เป็นอันนี้ บ่ว่าสิเป็นพวงมาลัย โอ้ ปลวกขึ้นแล้ว ต้องบ่าวต้อมเอาปลวกออกให้ปู่ตาก่อน ทำความสะอาดให้เพิ่นนำ ทีนี้ก็เก็บถุง เก็บขยะออกให้เพิ่นนำ อันนี้ข้าวของที่เพิ่นเอามาถวายล่ะ ชาวบ้านเพิ่นเอามาถวายเนาะ มันก็รกอยู่นี่ บ่าวต้อมก็เลยได้เก็บออกแหน่ เก็บออกก็สิได้เอาไปถิ่มให้เพิ่น มีหลายอย่างหลายแนว อันนี้คือมีรูปคนนำนะ สงสัยเพิ่นเอามาถวายมาฝาก ครับ สำหรับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้เนาะ มีพวงมาลัย มีผ้าสี มีธูปเทียน มีหลักบ้าน ครับ สำหรับม้า ม้าบ่าวต้อมก็มี เอามาถวายสองโตมื้อนี้ ครับ
หันหน้าออกมาทางนี้แต่บ่ต้องมา
มาลองหันหน้ามาหากล้องให้ FC ได้เบิ่งงามๆเบิ่งมา มา เอาเป็นจั่งใดงามบ่งามม้าสองโต ม้ามีโชคสองโตสีทองเหลื่อมยุบๆเลย เป็นม้าทรงเครื่องครับ ม้าทรงเครื่องเต็มยศมื้อนี้ มาสองโต ถวายเรียบร้อยถวาย บรรยากาศดี บรรยากาศดีคักเอ้ย
หลังจากกราบไหว้เสร็จแล้วหมู่เฮาก็ถ้าธูปเทียน
ครับ
ก่อนเนาะ
สำหรับบ่าวต้อมกราบไหว้ไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับบ่าวต้อมก็สิได้ท่าให้ธูปเทียนดับก่อนจั่งค่อยสิได้
ลา
ลาปู่ตาไปเนาะลาปู่ตาเมื่อบ้านเมื่อเฮือน ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าแต่ว่าก็เฝ้าธูปเฝ้าเทียนก่อนถวายเพิ่นแล้วเฝ้าธูปเฝ้าเทียนให้เทียนมอดเทียนดับก่อนย้านอันนั้นย้านไฟไหม้เนาะสาวไมพรเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ลองอันเฮ็ดให้มันเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปด้วยดีเนาะย้านฟืนย้านไฟลามย้านธูปบ่ดับเทียนบ่ดับก็สิเฝ้าอยู่นี่ก่อนก็เลยได้มาถ่ายคลิปเอาบรรยากาศ
ภูมิบ้าน
ในมื้อนี้ให้พี่ให้น้องทางอื่นทางไกลได้เบิ่ง
บางหมู่บ้านก็บ่มีเด้ปู่ตา
ครับ
มีเป็นบางหมู่บ้านนะคะสำหรับปู่ตานี่ก็สิได้เซ่นไหว้ช่วงเดือนหยัง
เดือน3
กับเดือน6เนาะ
สำหรับปู่ตาก็เป็นหลักบ้านหลักเมืองของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนาะหลักบ้านหลักเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องได้กราบได้ไหว้ในมื้อ3ค่ำเดือน3กับ6ค่ำเดือน6บ่ได้กราบไหว้ถวายเพิ่นในสองมื้อนั่นก็สำหรับมื้อทั่วไปก็ถวายได้กราบไหว้ได้ครับ แต่ว่าอันมื้อสำคัญก็คือ3ค่ำเดือน3กับ6ค่ำเดือน6เนาะแต่ว่าบ่แม่นมื้อนั้นก็ถวายได้กราบไหว้ได้มื้อนี้ก็มื้อดีบ่าวต้อมมานี่
พี่น้องก็เบิ่งเอาโชคเอาลาภนำปู่ตาเด้อ หาเลาให้ คันผู้ใดแนมเห็น
<laughs>
ปู่ตาหาเพิ่นให้โชคให้ลาภพี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะ ถ้าไผเห็นก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ ตาไผตามัน ไผโชคไผหมาน
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ให้บ่าวต้อมได้โด่งได้ดังนำเขาครับ ฝากแชร์ฝากไลค์ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ